สวัสดีครับผม BigChorn รถบ้านนะครับกับพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาขายรถนะครับ Accord นะครับขายขาดทุนสักคันหนึ่งนะครับ วันนี้ตั้งใจไว้แล้วนะครับ วันนี้จะมีรีวิวทั้งหมด สอง คันนะครับ แต่คันนี้นะครับผมจะขายขาดทุนให้ยับเยินไปเลยนะฮะคือใครดีใครได้เลยนะครับคันนี้เนี่ย Accord สองก้อนนะครับรีวิวไว้เมื่อก่อนแล้วเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาขายราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม Accord สองก้อนรถชื่อผมเองนะครับแต่ย้ำนะครับซื้อไปเดี๋ยวต้องโอนภายใน เก้าสิบ วันนะฮะอ่าสามหมื่นห้าพัน บาทนั้นราคาเล้าๆเลยนะครับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับภายในกำมะหยี่ กระจกไฟฟ้าพับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็กุญแจรีโมทด้วยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าสำหรับรถราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผมต้องบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยสามห่วงยังแพงกว่าเลยนะครับได้ Accord ไปใช้นะครับแล้วก็เครื่องเกียร์เนี่ยดีด้วยนะครับต้องบอกงี้นะฮะหลายๆคนก็คงจะกลัวนะครับแต่ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนสายพาน timing ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าไปฝนจะตกแล้วด้วยไป ครับผมครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Accord ไฟท้ายสองก้อนนะครับคันนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ คันนี้เนี่ยรถสีจะไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็ตรงซุ้มล้อหลังเนี่ย จะมีปูดอยู่สองจุดนะครับ นะฮะถ้าเห็นจากในคลิปเนี่ยจะมีปูดสองจุดนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับโช้คทำมาใหม่สี่ต้นนะครับเปลี่ยนสายพาน timing ไปนะครับแล้วก็แบตเนี่ยปลายปีหกสี่ด้วยนะครับภาษีเนี่ยเพิ่งจะขาดไปมิยอที่ผ่านมานี่เองนะครับ นะฮะ ตัวรถเนี่ยสีสันเนี่ยจะตามสภาพไปนะครับสำหรับรถราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ Honda Accord ไม่ใช่ Accord ตาเพชรด้วยนะ Accord ไฟท้ายสองก้อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ต้องเร่งทำคอนเทนต์หน่อยนะฮะแหมยอดวิวยอดไลค์หายนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้โพสต์รถนะครับก็เลยต้องกลับมาพลิกฟื้นนะครับอ่ะสามหมื่นห้าพัน บาทครับเดี๋ยวเราไปดูสีสันอีกรอบหนึ่งไปชัดๆไปเอาละครับสีสันนะฮะฝากระโปรงหน้าเนี่ยสีอ่ะจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ตรงแก้มหน้าฝั่งขวาจะมีรักยิ้มอยู่หนึ่งจุดนะครับผม สามหมื่นห้าพัน นะฮะรถชื่อผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับซื้อไปเนี่ยต้องโอนนะครับไม่โอนเนี่ยผมไม่แจ้งอายัดเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ก็คือซื้อไปโอนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวใบใบส่งใบสั่งมาหรือว่าขับไปแบบเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วถ้าเกิดหนีเนี่ยผมซวยนะฮะก็มีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับลักยิ้มนะครับตรงประตูนะครับแล้วก็ประตูหลังขวาเนี่ยก็จะมีร่องรอยแบบนี้นะฮะเนี่ยรอยขี้นกนะครับเป็นคราบนะแล้วดูหลังคานะครับนี่ สีจะด่างนี้นะครับแต่รถเดิมจ๋าเลยนะครับ นะฮะสะโพกหลังขวาเนี่ยจะมีรอยเหี่ยวหนึ่งเส้นเดียวเองนะครับ นะครับก็จะมีตรงนี้หน่อยนึงอ่ะไม่ไม่เส้นเดียวและหลายเส้นแล้วนะครับก็จะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับรอบที่แล้วนะฮะ ก็ตรงฝาท้ายนะครับตรงนี้จุดนี้นะ คือฝาท้ายอ่ะก็จะลอกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงช่วง จุดนี้นะครับผมเนี่ยกันชนหลังสีก็จะไม่สวยนะครับก็ต้องบอกว่าสีไม่สวยอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะคือ คือเอาไปทำมันก็ยังคุ้มเลยนะฮะสามหมื่นห้าพันบาทนี่ตรงนี้ตรงนี้จะมีตรงจุดนี้นะฮะ ที่จะมีเริ่มเริ่มแล้วนะฮะสองตุ่มนะครับ นะครับแต่จุดอื่นๆไม่มีอะไรเนาะไม่น่าเกลียดมากเลยนะครับสีก็จะมีริ้วรอยตามสภาพนะครับอ่ามาดูที่ประตูนะครับฝั่งซ้ายนะครับมันจะมีรอยแบบนี้นะครับมาข่วนอันนี้จะเป็นของเจ้า BigChorn นะติดไว้เองนะครับช่วงนี้นี่ชวนมารีวิวนี่ไม่ค่อยมาเลยรู้มากแล้วเมื่อก่อนเด็กๆไงติดพ่อ นะอ่านี่แล้วก็ประตูหน้านะครับตรงนี้จะมีรอยบุบนะครับแล้วก็จะมีตรงจุดนี้สีแตกนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมขายจริงนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ไอ้ BigChorn เนี่ยขายรถถูกๆเนี่ยขายจริงเปล่าวะขายจริงทุกคันเลยนะครับแล้วก็บางทีอ่ะ เอ่อคนซื้อใช้จะไม่ทันนะครับพ่อค้าซื้อไปขายต่อผมก็เจ็บปวดใจแต่ทำไงได้ก็เข้ามาเป็นลูกค้าเราถูกไหมครับเราก็เลือกคนขายไม่ได้ด้วยนะฮะก็คือต้องย้ำก่อนนะครับต้องกดติดตามนะครับไม่งั้นไม่เห็นนะฮะตรงแก้มหน้านะครับเก็บสีชิ้นหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ในตรงหูนี้ก็จะมีล็อกด้วย แล้วก็เออตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงช่วงอ่า ตรงนี้นะฮะ อ่านี่นี่นี่นะครับจะมีแตกออกไปนะครับผมนะสกอตเทปแปะใช้ได้ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลย มาครับมาครับเปิดฝากระโปรงหน้าออกมานะครับคาหน้านี่เดิมจัดเลยนะครับ เพจเพิร์ดดีอยู่ครบหมดเลยนะฮะนะเดี๋ยวผมจะไล่ทางขวาแล้วกันนะครับ อ่าตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับผม นะไล่ไปนะครับรถนี่เดิมเลยนะเครื่องเครื่องนี่แห้งเลยนะ แล้วก็หม้อนงหม้อน้ำแบตเบิร์ดเนี่ย หกสี่เลยนะยังกิ๊กเลยนะครับทีแรกว่าจะเอาไปใส่โอดิซี่นะครับแหมแต่เดี๋ยวว่า สามหมื่นห้าพัน จะไม่มีอะไรดีเลยนะครับ รถเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ก็นั่นแหละฮะ ผมก็ขายตามสไตล์ผมอะนะถูกถูกเท่อๆบ้างขาดทุนบ้างกำไรบ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะฮะนี่เดิมเลย นะฮะ นะ นี่ครับตัวเครื่องนะครับแห้งเลยนะครับท่อน้ำท่อยางต่างๆเนี่ยไม่มีบวมเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีบวมไม่มีเป่งนะครับทำมาหมดแห้งหมด เลียได้เลยนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ยเพิ่งจะทำด้วย มันไม่ได้โกหกนะให้ดูกันจะๆนะครับจะมีต้องเปลี่ยนนะครับลูกหมากฝั่งขวานะครับแล้วก็กันโคลงนะครับ นะฮะต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็จะมีเลี้ยวดังบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยทำหมดแล้วนะฮะแห้งเลยนะครับสายพาน timing เพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนด้วยเอาไม่โกหกจริงๆแล้วดูสิน้ำมันเครื่องดิ ก็ผมถ่ายเองนี่แหละไม่ใช่อะไร น้ำมันเกียร์ก็โดนไปอีกนะครับ แต่ขายขาดทุนเลยนะฮะ ต้องบอกว่าขายขาดทุนประมาณ หกพัน เลยนะซื้อมา สี่หมื่น นะครับตอนแรกขาย สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม นะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไป นะครับตกไปแล้วประมาณพันกว่าบาทแต่อย่าไปคิดมันเลย นะฮะก็ขายให้กับ เอฟ ซี แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้นะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับราคานี้ถูกกว่าสามห่วงนะครับก็ลองลองชั่งใจดูนะครับภาษีเพิ่งขาดเนาะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับอย่าให้เสียเวลาฝนจะตกแล้ว ครับผมครับเปิดประตูออกมาเนี่ย กระจกไฟฟ้านะครับแผงนี้ครับใช้งานได้ทุกบานนะครับพับกระจกมองข้างก็พับได้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปที่แล้วเคยรีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าเป็น ระบบ central lock สี่ประตูด้วยนะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยเป็นรีโมทนะแผงประตูตรงนี้จะนิ่มๆหน่อยนะครับเป็นตามสไตล์เขานะครับแล้วเราเท้าตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยตรงนี้ถ้าเอาเอาศอกไปวางเนี่ยจะค่อนข้างยุบยาบนะครับอ่ะต่อมานะครับรีวิวกันชัดๆเลยนะครับไม่หลอกลวงกันนะครับตัวภายในเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวหลังคาต่างๆนะครับสวยงามหมดเลยนะฮะแล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับเรามาดูกันดีกว่าเนาะป้ายตรงนี้นะครับน้ำมันเกียร์นะครับผมถ่ายไปเดือนหกนะฮะสามแสนหกหมื่นหนึ่งพันเนี่ยวิ่งไปแค่พันโลเองอะไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะแล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นี่สำหรับน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเครื่องผมก็ใช้เป็นสิบ สามสิบนะครับก็นับเอานะครับเป็นหมื่นโลนะครับถ่ายมาแล้วด้วยนะฮะก็คือขายขาดทุนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่า จอเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับแต่กล้องหลังใช้ได้นะครับเอ่อเปลี่ยนจอก็สามารถเสียบตูดที่กล้องหลังได้เลยครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับตรงกลางนี้นะแล้วค่อนข้างหรูเลยนะครับมีที่วางแก้วสองอันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่วางแขนนะแล้วที่ใส่ของด้วยนะครับส่วนตัวเก๊นะครับต้องบอกรถชื่อผมนะครับคันนี้นะฮะต้องบอกว่าโอนเลยนะฮะภายในสามเดือนนะครับให้เวลานะครับผมอ่ะต่อมานะครับเรามาดูกันต่อที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไฟ เอ บี เอส จะโชว์ถ้าสตาร์ทครั้งแรกจะไม่โชว์พอเรากลับไปสักพักเราเหยียบเบรกเนี่ยจะโชว์เป็นเพราะว่าผ้าเบรกคู่หน้าจะหมดนะครับผมแนะนำนะครับควรเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ยังขับได้ สี่ห้า เดือนนะครับเพราะว่ามันเตือนก่อนที่มันจะหมดนะฮะมันจะมีตัวเสียงเตือนตัวดังจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะครับตัวเตือนอยู่เนาะอ่ะเบาะคู่หน้าก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ภายในด้านหลังกัน เอาละครับเปิดประตูหลังออกมานะครับเนี่ยแผงประตูหลังก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยแข็งแรงนะซ่อมมาแล้วนะครับแต่หนังมันจะหดเฉยๆนะฮะนี่แผงประตูหลังแข็งแรงนะ นะฮะโอ้โหตัวเบาะเนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับ นะฮะ มีเท้าแขนกลางด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่เข้ามานั่งแล้วก็โอ้โห กว้างขวางอ่ะกว้างเกินอ่ะดูดิ กว้างมากนะครับเวลานั่งแล้วก็เข่าไม่ชนนะครับเป็นรถนั่งที่ค่อนข้างเอ่อ หรูหรานะครับในยุคนั้นนะฮะล้านกว่าบาทเลยนะครับผมแผงว่าแผงไอเสา A เสา B เสา C ต่างๆเนี่ยสวยงามสะอาดหมดนะครับเพราะว่าทำการคลีนนิ่งไปนะฮะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเป็นรถผู้หญิงใช้ดั้งเดิมมาก่อนนะครับก็เลยค่อนข้างสะอาดแบบนี้นะฮะ อ่าตัวข้างหลังก็จะมีลำโพงนะหกคูณเก้านะครับ นะฮะให้เห็นไปเลยนะครับแต่ตอนนี้วิทยุมันใช้ไม่ได้นะฮะก็เลยไม่ได้เทสนะครับแต่รับรองได้เลยครับมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วแล้วพวกลำโพงเดิมๆเนี่ยนะอ่ะตรงกลางนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้เลย นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับภายในนะครับก็จะไปเร็วหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวยางนะครับเป็นยางปีหนึ่งแปดนะครับผมล้อแม็กเนี่ยเป็นซามูไรเลนโซ่นะครับ นี่ดิสเบรกสี่ล้อนะเป็น เอ บี เอส ด้วยตัวนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับเราจะไปดูกันที่ฝากระโปรงหลังนะครับผม เอาละครับเปิดฝาหลังออกมานะครับ นี่เดิมจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะไล่ไปนะครับผม โอ้โหกล้องก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ นะฮะ ช้านะครับรถที่เดิมสนิทเลยนะครับด้านท้ายเนี่ยยิ่งท้ายแล้วเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โหเดิมจ๋าเลยนะครับยางอะไรนะครับมีครบหมดเลยนะ โหห้องท้ายเนี่ยสวยรถเนี่ยเคยติดแก๊สมานะครับเอาออกยกเลิกไปแล้วนะครับจะมีขาเหล็กค้ำอยู่นะถอดออกได้เลยนะครับเคยติดแก๊สยกเลิกไปแล้วนะครับกล้องหลังยังมีอยู่นะ ก็รถคันนี้เป็นชื่อผมเองนะครับเครื่อง วีเทค เกียร์ออโต้ปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับก็สำหรับใครซื้อนะครับก็รบกวนนะครับโอนภายในสามเดือนนะครับเนาะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิว Honda Accord คันนี้นะครับราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับขอราคานี้ขาดตัวเลยนะครับรถเป็นชื่อผมเองนะครับก็การันตีได้นะครับถ้าเกิดว่ารถโอนไม่ได้เนี่ยผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเนี่ยตรงหมดเลย นะแล้วก็ดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับไม่รับเทิร์นนะครับเพราะว่าคันนี้ขายขาดทุนนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับกับ Accord คันนี้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยถูกกว่าสามห่วงแน่นอนนะครับผมแล้วก็เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมตอนนี้บิ๊กชอรถบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเชฟโรเลตเอสเตทนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับที่กดรับชมกันนะครับผมลาไปเลยครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย